อันนี้เป็นดอก
Mama.
เมเปิลนะคะ น้ำเคยเก็บไปแล้วนะ
Oh, Mama. Oh, oh, Mama. Oh, oh.
เก็บไป ไปใส่อ่อมนะคะ
Mama.
อย่า คำ
Oh, Mama.
คำ อันนี้เป็นเบรนเซลนะคะ ตำแย เนี่ยค่ะ เอาไปผัดเหมือนผัดบุ้งอะค่ะ อร่อย แล้วก็แกงอ่อมอร่อย แต่น้ำยังไม่เก็บนะคะ ตอนนี้ ไปเก็บอยู่บ้าน เพราะว่ามันคันมือน้ำไม่ได้เอาถุงมือมา อืม เนี่ยค่ะ นี่ฉันไหน ไหน ไม่เอามา ไม่มาลูก ทำ โอ้โอ เอาโจ <laughs> นี่ แล้วอันนี้ อันนี้เป็น
Mama.
อันนี้เป็นผักอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่
Mama.
จ๋า
Mama.
ตรงนี้ก้านเขาอาจจะเป็น สีม่วง
Oh me.
คนไทยเรียกว่าผักเสี้ยนนะคะ อันนี้เอาไปใส่อ่อมก็อร่อย มันออกจะออกเป็นแบบ ขมๆนิดนึง นี่น้ำก็มาเก็บที่บ้านเนี่ยนะคะ เป็น อ่า เนี่ยค่ะ ตำแยฝรั่งนะคะ หรือเบนเนเซลในภาษาเยอรมันนะคะ
Baby Mama.
นี่มันอยู่ในสระว่ายน้ำเก่านั้นนะคะ ที่หลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ น้ำจะเอาไปแกง แล้วก็เนี่ยค่ะ เท้าเนเซล สีม่วงนะคะ อืม แล้วก็มีรับเขาค่ะ นี่ หรือตีนตุ๊กแกนะคะ มันก็จะเป็นขนขน แล้วก็จะกินอ่อนๆนะคะ ให้ลูก
Mama. Mama.
อย่าลูก
Mama come.
อย่า มามาเก็บอันนี้อยู่ลูก
Mama เก็บ
อือหือ เบนเซลต้องเอาถุงมือมาเก็บนะคะ ไอ้รับเขานี่น้ำ
Mama.
เอา
Mama เขา
นิดนึง
Mama. Mama.
หืม
Mama.
อย่า
Jack Mama.
อย่า อร่อยไหมลูก มามัม จ้าจ้า เนี่ยค่ะ คือสมุนไพร เยอะอยู่นะคะ หลังบ้านน้ำ ตรงแถวนู้นเลยสระว่ายน้ำไป ก็จะเป็น ไอ้ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ เยอะมากตรงนั้น นี่ เนี่ยค่ะ วิวบ้านน้ำ จะเป็นแบบนี้ รอบภูเขา กุหลาบน้ำทำไว้ เหลืออยู่บ้างนะคะ มันหนาวตาย ต้องลองใหม่ปีนี้ เนี่ยค่ะ อืม อ๋อ อันนี้นะคะ อันนี้ยอดอ่อนเมลเบิร์น กินได้เหมือนกันนะคะ แต่น้ำเด็ดมาแล้วเนาะ นี่ต้นเมลเบิร์น หลังบ้านน้ำก็จะมีต้นเมลเบิร์นอยู่นะคะ แล้วก็ฮูลุนดา ฮูลุนดาใบอ่อนก็กินได้นะคะ ดอกอ่อนพวกนี้นะคะ อืม นี่ ที่น้ำให้ดูนะคะ จะน้ำจะเน้นย้ำมากเลยว่า น้ำเอามาจากหนังสือนะคะ ไม่ได้แบบว่า หากินมั่วนะคะ เออ ไม่ได้แบบอย่าง มี มีที่นี่นะคะ ที่น้ำเห็นในวิดีโออ่ะ ที่เพื่อนๆหากันบางคนหากันก็คือ แบบผักหวานนะคะ เออ ผักหวานนะคะ แถวนี้บ้านน้ำก็มีนะคะ แต่มันเป็นพิษนะ มันไม่ใช่ผักหวาน ผักหวานมนูนะ อย่าไปหาเก็บกินนะคะ อันตราย โอเคค่ะ นี่ เดี๋ยว สระว่ายน้ำนี้มันนานแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้น้ำจะ ขุดออก ขุดหิพวก ขุดพวกต้นไม้อะค่ะ ออก แล้วก็ทำเป็นที่แบบเลี้ยงปลานะ นี่ นี่ค่ะ
妈妈，
อะไรคะบ๊ายบายกันค่ะ
妈妈，
บ๊ายบายกัน
拜拜。
อย่า ตังก็เชิญ ม่วงค่ะ ถ้าต้นเขาไม่สมบูรณ์เขาจะรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ นี่แหละ นี่ นี่ ถ้าสมบูรณ์ก็เหมือนที่น้ำถ่ายให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ นี่ ต้นมันเป็นอย่างนี้
啪啪啪。
แล้วมันมีสีเหลืองอีกสีนึงนะคะ
妈妈听，妈妈录。